อันนี้ยังไม่แกะนะครับ เพิ่งสั่งมาจาก Lazada นะครับ เซลล์มาได้ราคาพอใจน่าพอใจอยู่ แกะเลยนะครับ เป็นบล็อก dewalt รุ่น dcf 900 เห็นเขาบอกว่าตัวใหม่ล่าสุด 1,390 นิวตันเมตร นิวตัน แกะนะครับ เจอของจริงของปลอมนะครับ dcf 900N แพ็คมาอย่างดีนะครับ ตัวเปล่าครับ ตัวเปล่ามาครับ แกะเลย โอ้ กล่องมีคู่มือครับ มีอะไรมาก มีคู่มือ มีใบรับประกัน ดูตัวเครื่องครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ ดู serial number นะครับ serial number ตรงกันไหม โอ้ มีเคสนี้ให้ด้วย สีดำอย่างสวยเลย 00314 00314 นี่ตรงหรือเปล่า อ๋อ ตรงครับ 00314 นะครับ ตรงกันเป๊ะเลย โอเคครับ ได้มาแล้ว แต่ไม่มีแบต แบตสั่งมาคนละร้านครับ <laughs> คนละก็แกะครับ อันนี้ 20 โวลต์ อันนี้ก็แบตเตอรี่นะครับ 5 แอมป์ แกะกล่องนะครับ แกะกล่องให้เห็นเห็น จะๆกันไปเลย โอ้ หมดแล้วนะครับ มีใบซื้อสินค้า โอเค มา อันนี้แพ็คมาอย่างดีเหมือนกันครับ โอ้ เคสกระแทก โอ้ อย่างสวยครับ อย่างสวย 20 โวลต์ 5 แอมป์ครับ <coughs> ไฟไม่มีครับ ไฟมีขีดเดียว <laughs> ไฟมีแค่หนึ่งขีดครับ นัมเบอร์นะครับ นัมเบอร์ตัวนี้จะตรงกันหรือเปล่า ดูก่อน B102 B102 โอเคครับ ตรงครับ โอเค NA แบตไม่มี ไม่เป็นไร ใช่ไหม โอ้โห ใหญ่มาก แบตมีแค่ก้อนเดียวนะครับ อันนี้ยิงไม่ออกนะครับ dewalt 417 นิวตันยิงไม่ออกนะครับ มาดูตัวใหญ่กันครับ มันยังมีไฟอยู่ครับ ขีดเดียวนะครับ อันนี้ยิงไม่ออกนะครับ เหลือสองตัวนี้นะครับ อ่ะ ดูกัน ดูกันจะๆ เลยครับ จะออกไหมเอ่ย โอ้ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ออกแบบง่าย ง่ายดาย แค่ขีดเดียวนะครับ ออกแบบง่ายดายครับ สุดยอดครับ แม่งโคตรแรงเลย โอเคครับ เดี๋ยวต่อคลิปหน้าครับ จบเลยครับ